เดินเร็วจัง <laughs> พี่โต้มาดูเรือเหรอลูก อ๋อ เรือลำใหญ่ไหมครับ โอ้ ดูเรือลำใหญ่ๆ <laughs> อ๋อ น้ำทะเลขึ้น น้ำใสเนาะวันนี้เนาะ
ครับ
เออ น้ำใสจังเลย ไหนเรือน่ะลูก
จะช่วยตัวใหญ่
โอ้ เรือลำใหญ่
ตัว
อันนี้อะไรเนี่ย
ตกปลาตกปลา
ทำอะไร ตกปลาเหรอ
ตัวตัวตัวปลาจริง
อ๋อ พี่โต้จะตกปลา เออเหอะ <laughs> ชอบทะเลเหรอลูก ฮะ
ไม่ลงไปนะไม่ลงไป
ไม่ไม่ไม่ลงไปนู่นนะ อยู่นี่แหละ
ไปทางโน้น
หนูชอบทะเลเหรอ ยืนนี่แหละ ยืนนี่แหละ เออ จะได้เห็นเรือลำใหญ่ๆ เดี๋ยว <laughs> ชอบทะเลไม่ชอบเขาเลยเหรอ
ตาตาตัว
อ๋อ ชอบเขาเขาสวยเหรอ นู่นเขาอยู่นู่น <laughs> ทะเลอยู่นี่ <laughs>
ตัวตัวปลาเก
จ้า โอ้โห ตกปลาเหรอเนี่ย <laughs> อ๋อ
ตัวตัวปลา
ท่าตกปลาเหรอเนี่ย โอ้โห เพิ่งรู้
แต่ตัวแม่แบบ
<laughs> อ๋อ สาธุเหรอ นี่ไง
มันไม่ตายก็ตัวตัวปลา
จ้า อันนี้เป็นแม่กวนอิม
ปลา
พี่โต้มาขอพรใช่ไหมครับ ทะเลน้ำขึ้นกำลังสวยเลยค่ะ น้ำใสนะคะวันนี้ นี่ค่ะ ตรงนี้เป็นท่าเรือขึ้น ข้ามไปฝั่งนั้นเป็นเกาะสีชังค่ะ